ครับ พรานพลัดถิ่นครับมื้อนี้ สิบเก้ากันยาสองห้าหกสี่ ข้ามายามเบ็ดครับเบ็ดสาย สามสิบห้าหลังใส่ตะบัวว่านนี่ หมานบ่หมานไปครับพาไปยาม ครับหลังแรกครับพาไปยามครับ เอ้าดิ้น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  ดิ้นดิ้นอยู่ นั่นแล้วครับนั่นแล้ว ตัวแรกแหกหมานครับหลังแรกเลย ครับตัวแรก ใส่จะ สามสี่ขีด นี่ หลังที่สองเนาะ ตัวเลยนอนหลังที่สอง ออกป้งของป้าไปเรื่อย หกหก หลังที่สองครับ เอาตัวน้อยๆ พอปนครับ พอได้ปน มาครับหลังที่สาม หลังที่สามสิเป็นยังไงเนาะ อยู่หกหก ลงมาอย่างไร หลังที่สามครับหลังที่สาม มารุ่นกันครับรุ่นกัน เอาสายตึงๆ โอ้ ปลา โอ้ โอ้ตายแล้วครับตัวนี้ ติดโดนบ่เมื่อคืนฝนตก ของของ ตะไคร้เขา นะครับ เลยครับพอปน ไปครับหลังต่อไป ตามถึงขั้นต่อไป ถึงตรงไหนเนาะ ดูครับ เอ้ย มีสองหลังอย่างหลังแหน่ก่อน สายตึงๆ ตึงๆยุคครับ เอา เอาอีกเดียว อีกแล้วครับปลาหมอสีอีกแล้ว ปลาหมอสีหน่อย ไปครับหลังก็ไป โอ้ ร้อนเนาะ ลาบ โอ้ยมิดมิดมิดบ่มีหยังครับ ไปครับ ไก่หอนมองต่อไปแล้ว อยู่หมองนี้ว่างนี่แหละ กันครับก็ดอ เป็นยังไงเนาะสายตึงตึง โอ้โอ้พันพันพัน โอ้พันพันพันเอานั่น โอ้ย ตายแล้ว ใส่ไงครับใส่ไงเอาขอปลดเบ็ดก่อนครับ ไปครับพี่น้อง อยู่ทางในหลังต่อไป อยู่ต้นผักเกษตร กับอยู่หม่องที่แจงนี่ ตอนนี้ก้อนนี้ครับ เป็นไงเนาะ เอาสายตึงๆสายตึงอยู่ครับ มีตัวบ่ พาไปเบิ้งครับ โอ้โห มีตัวน้อยๆครับ มีอยู่ตัวบ่ใหญ่ โอ้ย โอ้ย ว่าได้ปนอยู่ครับ งาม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  ปลาคองามงามครับ ครับขอปลาก่อนเนาะ ไปครับปลดปลาเรียบร้อยหลังมาหันไปหลังมองเดือนนี่ลองเบิ้ง ลักคือลม มีปลาบ่ อ๋อ โอ้ย ลักลมครับลักลม มีตูบ่นี่ โอ้ยนี่หยัง ลุดครับลุด ไปครับอีกหลังหนึ่ง มึงนี่ มาครับ ธรรมชาติแถวชลบุรี ครับ พรานพลัดถิ่นพามา เป็นบ่อดินครับบ่อดิน ต้นไม้นี่แหละ เอ้า สายตึงครับสายตึง มีตูบ่เนี่ย โอ้ ยังมีตูอยู่ครับอยู่ในป่า อืมลองเลยบัดเนี่ย อืม ลงน้ำ เอาครับเอาปลาก่อน มาแล้วครับ เมื่อยเมื่อย พอได้อยู่ ปลากระสอบครับ ปลากระสอบ พอได้ปน